สำหรับสินค้าตัว BLY Dietary Supplement Product นะคะ จะมีส่วนช่วยสำคัญมาก ๆ เลยในการดูแลผิวพรรณให้ดูดียิ่งขึ้น แล้วก็จุดด่างดำดูจางลง ทำให้ผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ระบบหมุนเวียนเลือดของร่างกายเราดีขึ้น และที่สำคัญเลยคือเขาสามารถลดอาการแปรปรวนของฮอร์โมนในช่วงมีประจำเดือนได้ สามารถลดอาการปวดประจำเดือนได้ ลดอาการตกขาวลง แล้วก็สามารถเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงได้ สามารถเพิ่มความกระชับของช่องคลอด แล้วก็ทำให้หน้าอกเต่งตึงมากขึ้นด้วยค่ะสำหรับตัว BLY นะคะ เราแนะนำให้รับประทานครั้งละ หนึ่ง เม็ด วันละ หนึ่ง ครั้งก่อนนอนค่ะ ค่ะสำหรับในยุคปัจจุบันนะคะ ผู้หญิงเราเนี่ยเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น หรือเอาจริงๆ เมื่อถึงวัยใกล้ สามสิบห้า ปีเนี่ยจำเป็นมากๆกับการที่จะต้องเตรียมตัวรับมือกับภาวะวัยทอง จริงๆ แล้วภาวะวัยทองเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ระดับฮอร์โมนในร่างกายของเราอะค่ะเริ่มไม่สมดุลและจริงๆ มีการเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาของฮอร์โมน มันก็เลยจะเกิดภาวะที่เรียกว่าวัยทอง วัยทองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องของปัญหาด้านอารมณ์นะคะ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของอ่าผิว สุขภาพผิวหรือแม้กระทั่งรู้สึกว่าเอ้ยทำไมตัวเองดูแก่ลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ อย่างตัว BLY ค่ะ ภายใต้แบรนด์ Balance เนี่ยเขาก็จะมีตัวสินค้าขึ้นมาที่เรามีการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพมากๆ เพื่อมาแก้ปัญหาและเพื่อให้ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยสามารถเตรียมตัวเข้าสู่วัยทองได้อย่างมีคุณภาพค่ะ อย่างตัว Active Ingredient นะคะ จะประกอบไปด้วยเลยคือ หนึ่ง Soy Protein Isolate ค่ะ L-Glutathione ตังกุย Extract Pine Bark Extract Grapeseed Extract แล้วก็ Rose Hip ค่ะ อย่างตัวแรกนะคะจะเป็น Soy Protein Isolate เนาะ จริงๆเราจะบอกว่า Soy Protein Isolate เนี่ยจะประกอบไปด้วยสารที่เป็นพวกไฟโตเอสโตรเจน สาม ชนิดด้วยกันเลยก็คือ หนึ่ง ไอโซฟลาโวน สอง คือ genistein และ สาม คือ daidzein ค่ะ ตัวไอโซฟลาโวนเนี่ยหรือไฟโตเอสโตรเจนเขาจะมีลักษณะโครงสร้างคล้ายกับตัวของฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งจริงๆแล้วตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนสำหรับการเป็น beauty hormone แล้วก็เป็นฮอร์โมนเพศหญิงเนาะ จริงๆเมื่ออายุเริ่มมากขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงของตัวฮอร์โมนอ่ะค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปได้อย่างรวดเร็วเนาะ แล้วก็ตัวไฟโตเอสโตรเจนนะคะมันจะสามารถทำตัวได้คล้ายคลึงกับการเลียนแบบตัวฮอร์โมนจากธรรมชาติค่ะ จริงๆแล้วมันมีข้อมูลจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกานะคะ ถ้าร่างกายผู้หญิงเราหรือคนทั่วไปเนี่ยได้รับโปรตีนจากถั่วเหลืองยี่สิบห้า กรัมต่อวันนะคะ ร่วมกับอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวและเป็นไขมันดีคอเลสเตอรอลต่ำค่ะ จะสามารถลดอัตราเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและก็โรคหลอดเลือดได้ด้วยค่ะ อ่ะอย่างที่เรากล่าวไปข้างต้นทั้งหมดนะ เราไม่ใช่เอะอะพูดเองนะคะ จริงๆแล้วมันมีงานวิจัยหรือว่า paper research เกิดขึ้นเยอะเลยนะ เกี่ยวกับตัว soy protein isolate อย่างที่บอกเลยว่าในตัว soy protein isolate เนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับตัวทดแทนฮอร์โมนเอสโตรเจนเนาะอย่างที่บอกแล้วว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะมันเป็น beauty hormone เมื่อเราเริ่มอายุมากขึ้นนะคะ ร่างกายเราอะค่ะจะสูญเสียฮอร์โมนเอสโตรเจนไป หรือไม่ก็เกิดความไม่สมดุลของฮอร์โมนเอสโตรเจนทำให้ beauty hormone ร่างกายเราอะค่ะถดถอยลง พอ beauty hormone ในร่างกายเราถดถอยลงอะค่ะ มันจะเกิดภาวะเรียกว่าเซลล์เริ่มแก่ เกิด aging มากขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะในงานวิจัยอะค่ะก็จะสามารถบอกได้เลยนะว่าการทาน soy protein isolate ค่ะ มันจะสามารถเพิ่มความหนาของชั้นผิวคอลลาเจนได้ ช่วยเพิ่มปริมาณคอลลาเจนในชั้นผิว dermis ได้ถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์และตัว soy protein isolate เนี่ยยังสามารถช่วยเพิ่ม elastic fiber ได้สูงถึง เจ็ดสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นตัว L-glutathione ค่ะ อย่างที่บอกเลยเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ เรื่องของ beauty hormone เป็นเรื่องสำคัญมาก จริงๆ เราจะปรับแค่สมดุลฮอร์โมนอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอเนาะหนึ่งตัวที่เราเติมลงไปเลยก็คือตัว L-glutathione โดยทั่วไปแล้วค่ะตัว L-glutathione จะประกอบไปด้วยกรด amino acid สาม ตัวด้วยกันได้แก่ หนึ่ง ตัว L-cysteine ค่ะ สอง คือตัวไกลซีน และ สาม คือ glutamic acid นะคะ ลักษณะการทำงานของ L-glutathione เนี่ยเขาจะไปเพิ่มประสิทธิภาพยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ tyrosinase ค่ะ ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้แหละค่ะที่เขาจะมีส่วนในการกระตุ้นการสร้างเม็ดสีผิวเมลานิน เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เรายับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวเมลานินลงได้เนี่ยมันจะทำให้ผิวของเราดูเนียนกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ และเราการันตีผลของ L-glutathione ได้จากงานวิจัยเลยนะ จะบอกว่า L-glutathione เนี่ยถือว่าเป็น ingredient หลักสำหรับงาน beauty มาอย่างช้านานเลยนะ และจะมี research เกิดขึ้นอะเยอะมาก ใช้คำว่าในงานวิจัยหลาย ๆ งานเนี่ยเขาก็จะวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของกลูตาไทโอนมีผลอย่างไรกับผิวบ้าง อย่างงานวิจัยที่เราเอามาเนี่ยนะคะ เขาจะทำการวิจัยเกี่ยวกับคน สอง กลุ่มก็คือกลุ่มแรกก็คือคนที่เป็น placebo ก็คือไม่ได้รับกลูตาไทโอน อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มคนที่ได้รับกลูตาไทโอนนะคะ พบว่าเมื่อ compare สองกลุ่มนี้เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย ผลที่ออกมาคือกลุ่มบุคคลที่ได้รับกลูตาไทโอนเนี่ยจะมีจุดด่างดำที่ลดลง มีแนวโน้มของความยืดหยุ่นของผิวอะค่ะดีขึ้น ง่ายๆเลยคือสุขภาพผิวของเขาว่าดีขึ้นมากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับกลูตาไทโอนค่ะ ตัวต่อมานะที่เราใส่เข้ามาเลยและขาดไม่ได้เลยสำหรับผู้หญิงอย่างเราก็คือตัวตังกุย extract หรือสารสกัดจากตังกุยนั่นเอง บอกกันเลยว่าตัวตังกุย extract หรือสารสกัดจากตังกุยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาถือเป็นสมุนไพรแพทย์แผนจีนที่ใช้กันมาอย่างช้านาน ตังกุยขึ้นชื่อมากสำหรับสมุนไพรในกลุ่มผู้หญิง แพทย์แผนจีนโดยทั่วไปให้การยอมรับตังกุยเพื่อใช้เป็นยาในสมุนไพรจีนค่ะ ตัวตังกุย extract เนี่ยมันมีงานวิจัยเยอะมากเลยนะ จุดประสงค์ของมันเลยคือ หนึ่ง ใช้ในการบำรุงเลือดในผู้หญิงจริงๆเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คือเมื่อระยะเวลาผ่านไปร่างกายเราเกิดการใช้งานไปเรื่อยๆ ผู้หญิงเรามีความเสื่อมถอยของเซลล์ลงอะค่ะ เราควรจะดูแลรักษาสุขภาพเซลล์ของเรา ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเราให้ดียิ่งขึ้น ตัวตังกุย extract นอกจากการบำรุงเลือดแล้วอะค่ะ เขายังสามารถรักษาโรคโลหิตจางในผู้หญิงได้ แก้อาการปวดประจำเดือนได้ ยับยั้งการเกิดเนื้องอกบริเวณมดลูกได้ คือต้องบอกก่อนนะว่าตัวตังกุย extract ค่ะ เขาสามารถยับยั้งการเกิดการแบ่งเซลล์ได้ผิดปกติ คือโดยปกติแล้วอะค่ะ มะเร็งของเราในร่างกายอะมันจะเกิดจากการที่เมื่อเซลล์เราเกิดการแบ่งตัวไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่เซลล์ของเราเกิดการแบ่งตัวที่ผิดปกติ มันจะเกิดภาวะที่เรียกว่าเนื้องอก คือถ้าเกิดโชคดีเนื้องอกนั้นอาจจะไม่เป็นเนื้อร้าย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่โชคร้าย เนื้องอกนั้นเกิดเป็นเนื้อร้ายค่ะ ก็จะกลายเป็นเซลล์มะเร็งทันที และตังกุย extract นะคะยังสามารถรักษาหรือป้องกันอาการร้อนวูบวาบ จะสังเกตว่าอาการร้อนวูบวาบเนี่ยมันจะมีในผู้หญิงที่เข้าใกล้วัยทองหรือผู้หญิงวัยทอง ซึ่งตังกุยสามารถช่วยได้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าตัวตังกุย extract หรือสารสกัดจากตังกุยเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางแพทย์แผนจีนเนี่ยเขายอมรับกันมาอย่างช้านานเนาะ ฉะนั้นมันก็จะมีงานวิจัยออกมามากมายเลย อย่าง research ตัวนี้ก็คือจะเป็นการศึกษายาทางเลือกสำหรับผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน โดยเขาจะให้ทานตัวตังกุยอะค่ะเป็นระยะเวลา สาม เดือน และพบว่าหลังจากทานตังกุยไปได้ สาม เดือนนะคะ มันจะสามารถเพิ่มเซลล์ชั้นผิวให้แข็งแรงมากขึ้นอีกด้วยค่ะ และตัวต่อมานะคะจะเป็นตัว Pine Bark Extract เนาะหรือเป็นสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วสารสำคัญในเปลือกสนฝรั่งเศสนะคะ ก็จะเป็นตัว Oligomeric Proanthocyanidin ค่ะ แต่เราเรียกกันสั้นๆว่า โอ พี ซี เอส ตัว โอ พี ซี เอส อะค่ะ มันจะเป็นกลไกการทำงานในแบบที่ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ colastase แล้วก็ elastase ถามว่า colastase กับ elastase สำคัญยังไง จริงๆ สอง เอนไซม์เนี้ยจริงๆ ร่างกายเราไม่ควรมีเยอะนะคะ เพราะ สอง เอนไซม์เนี้ยจะเข้าไปทำลายตัวโครงสร้างคอลลาเจนแล้วก็โครงสร้างของอิลาสติน ดังนั้นนะคะ เมื่อเราทานตัว Pine Bark Extract เข้าไปอะค่ะ ตัวสารสำคัญของมันเนี่ยจะเข้าไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์สองตัวนี้ค่ะ ทำให้มีปริมาณคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินในผิวเอาค่อนข้างเยอะค่ะ จะเห็นว่า Pine Bark Extract ก็จะมีประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ ซึ่งประโยชน์อย่างหนึ่งที่สำคัญเลยอะค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของการปกป้องหลอดเลือดฝอยที่บริเวณผิวหนัง จะเห็นว่าคนเราถ้าเกิดสุขภาพผิวดีไม่ใช่แค่หน้าตึงนะคะ แต่จะรู้สึกว่ามีเลือดฝาดบริเวณผิวตลอดเวลา ก็คือกลายเป็นผิวอมชมพู ดังนั้นถ้าเกิดว่าเส้นเลือดฝอยบริเวณผิวแข็งแรงเนี่ย มันจะเกิดการสูบฉีดเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเกิดการสูบฉีดเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพอะค่ะ มันจะเกิดอาการเลือดฝาดบริเวณผิวหน้าค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น Grape Seed Extract หรือว่าสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ สำหรับตัวนี้เลยสารสำคัญของมันก็จะเป็นกลุ่ม resveratrol ค่ะ ตัว resveratrol เนี่ยมันมีประโยชน์ในการป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจนั่นเองเนาะ และที่สำคัญนะเขาทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือเป็น super antioxidant นะคะ ที่สามารถกำจัดกลุ่มอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายได้เป็นจำนวนมาก และที่สำคัญมากๆเลยแล้วเราลืมไม่ได้เลยก็คือตัว resveratrol ใน grape seed นี่แหละ ที่เขาจะมีบทบาทในการเป็น anti aging ก็คือชะลอวัยนั่นเองค่ะ และในสารสกัด grape seed นะคะเขาก็จะมีงานวิจัยเกิดขึ้นเยอะมาก และหนึ่งในงานวิจัยค่ะ เขาจะมีการศึกษา grape seed extract ว่าสามารถป้องกันการเกิดออกซิเดชันใน ดี เอ็น เอ ของร่างกายเราได้ ซึ่งการป้องกันการเกิดออกซิเดชันนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องหนึ่งในการที่จะช่วยเรื่องของ anti aging เรื่องของการชะลอความชรา ตัวต่อมานะคะก็คือ rose hip extract หรือสารสกัดจาก rose hip นั่นเองค่ะสำหรับตัวสารสกัด rose hip นะคะ หรืออผลกุหลาบป่า จริงๆ แล้วเขามีลักษณะเป็นผลไม้สีแดงเนาะ ตัวนี้ที่เราเลือกใช้อะเพราะว่าเขามีปริมาณวิตามินซีที่ค่อนข้างสูง และเราอะอยากใช้วิตามินซีจากธรรมชาติ เพราะว่าวิตามินซีจากธรรมชาติค่ะ มันจะสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีกว่าวิตามินซีสังเคราะห์ และที่สำคัญเลยคือเขามีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง ยี่สิบ เท่าค่ะ ใน rosehip นะคะ นอกจากวิตามินซีแล้วอะค่ะ เขายังอุดมไปด้วยสารในกลุ่มแคโรทีน แคโรทีนอยด์ ลูทิน ซีแซนทิน แล้วก็ไลโคปิน จริงๆ สารกลุ่มเหล่านี้จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในร่างกายเลยนะคะ เขาจะสามารถช่วยกำจัดสารอนุมูลอิสระได้ในปริมาณที่มาก ทีนี้เรามาดูนะคะว่าใน rosehip Extract อะค่ะ เขามีงานวิจัยอะไรบ้าง อย่างตัวนี้เลยอะค่ะ เขามีงานวิจัยเรื่องของวิตามินซีใน rosehip เขาสามารถกระตุ้นให้ผิวเนี่ยเสริมสร้างความชุ่มชื้นได้มากขึ้น อันนี้เป็นงานวิจัยที่ทำเปรียบเทียบกับกลุ่ม สอง กลุ่ม ก็คือกลุ่มแรกก็คือได้รับ rosehip Extract อีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่ได้รับ rosehip Extract จากผล test นะคะออกมาแล้วพบว่ากลุ่มที่ได้รับ rosehip Extract อะค่ะ สามารถกระตุ้นให้ผิวมีความชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะ และต่อมานะคะจะเป็นงานวิจัยในเรื่องของปริมาณอิลาสตินใต้ชั้นผิว พบว่าวิตามินซีจาก rosehip อะค่ะสามารถกระตุ้นให้ผิวของเราอะค่ะ สร้างอิลาสตินใต้ชั้นผิวได้เพิ่มมากขึ้นทำให้ผิวอะค่ะ เนียนนุ่มกระชับไม่หย่อนคล้อยค่ะสำหรับตัว BLY Dietary Supplement ภายใต้ Balance Brand นะคะ จริงๆ แล้วตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมน อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าผู้หญิงเราอะค่ะ เมื่อสมดุลฮอร์โมนเปลี่ยนไปอะค่ะ มันจะเกิดภาวะทางผิวภาวะทางอารมณ์เกิดขึ้นมากมาย จริงๆ แล้วจะบอกว่าสมดุลฮอร์โมนตัวนี้มีความสำคัญมากๆ โดยเฉพาะฮอร์โมนเอสโตรเจน ในผู้หญิงเราหรือวัยรุ่นหรือแม้กระทั่งวัยที่อายุมากกว่า สามสิบห้า เนี่ย จะมีภาวะที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนอาจจะเสื่อมถอยลง อาจจะมีการเหวี่ยงเวียนมากขึ้น หรือมีการแปรปรวนมากขึ้น ตัวเอสโตรเจนเนี่ยมันจะเป็นตัว beauty hormone ดังนั้นถ้าร่างกายเราอะค่ะมีสมดุลของตัวเอสโตรเจนมากๆ เท่ากับว่าร่างกายเราอะจะค่อนข้างสุขภาพดี เรื่องผิวก็คือดีขึ้น และมากไปกว่านี้นะคะ ในกลุ่มคนที่มีอาการตกขาว หรือแม้กระทั่งน้ำหล่อลื่นบริเวณช่องคลอดเนี่ยเริ่มน้อยลง จริงๆตัว BLY ค่ะ สามารถแก้ปัญหาจุดนี้ให้คุณผู้หญิงได้ค่ะ